ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาเรื่องของงานถักงานฝีมือ สวัสดีวันจันทร์ เอ๊ะ เกี่ยวไหม โอเคค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็จะชวนมือใหม่หัดถักนะคะ มาลองถักลายตาข่ายกันดูนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวขวัญจะสร้างเป็น playlist ใหม่เลยนะจ๊ะ จะได้ใครสงสัยยังไงก็ค่ะ ก็เขียนคำถามกันมาแล้วก็แฮชแท็กว่าลายตาข่ายนะคะ เดี๋ยวขวัญก็จะมาตอบให้กันแล้วกัน โอเค ว่าแล้วเราก็ไปทำลายตาข่าย 01 กันเลยค่ะ อ๋อ อย่าลืม ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด subscribe like แชร์ ฝากกดด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับช่อง MagicKnit
โอเคค่ะสำหรับมือใหม่หัดถักนะคะ คลิปนี้นะคะ ขวัญก็จะมาสอนถักนะคะ ลายตาข่าย 01 จริงๆก็ไม่มีชื่อหรอกจ้าแต่ว่าขวัญเรียกให้มันเข้าใจง่ายกันนั่นเองนะคะไหมที่เห็นในมือตอนนี้ก็คือไหมขนาด 4 พลายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักแล้วก็วัสดุอุปกรณ์กันเลย
ขวัญจะใช้ใน
คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นไหมของ Summer นะคะ number 20 ส่วนหัวเข็มโครเชต์ที่ใช้นะคะก็คือ 1/0 นะคะโอเค ก่อนที่เราจะไปลงมือถักกันนั้นลายนี้นะคะ เราจะถักโดยการถักขึ้นจำนวนห่วงโซ่โดยการหาร3บวก1คืออะไร คือจำนวนของโซ่หาร3แล้วลงตัวบวก1ก็คือการขึ้นแถวนั่นเอง โอเคค่ะ ก็เริ่มต้นจากการเชือกกระตุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขึ้นโซ่ 1 2 นะคะ แบบนี้ไปสัก31โซ่นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ 26 27 โอเค พอผ่านนะคะ 28 29 30 โอเค บวกอีก 1 เพื่อเป็นการขึ้นต้นแถวนั่นเอง จากนั้นแล้วห่วงที่ 1 เราไม่ถักนะคะ เรามาถักตัวโซ่หลักที่2ในการเกี่ยวไหมขึ้นตัว x นั่นเอง โอเค จากนั้นแล้วก็เรา <laughs> ละพูดผิดไปบ้างอะเราก็ขึ้นโซ่ค่ะ 1 2 3 ลายนี้จะเป็นการถักโซ่ตลอดนะคะ นับฐานด้านล่างค่ะ 1 2 3 ถักตัว x ในหลักที่ 4 ลอดผ่านให้หมด โอเค แล้วก็โซ่ 1 โซ่ 2 โซ่ 3 แล้วก็นับฐานล่าง 1 2 3 หลักที่ 4 จิ้มลงค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาให้ได้2ห่วงบนไม้ จากนั้นแล้วก็ตวัดไหมใหม่ลอดออกให้หมดทั้ง2ห่วงก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำจนกระทั่งถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็จิ้มลงในหลักสุดท้ายนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถักตัว x ลอดผ่าน จากนั้นแล้วเราก็ขึ้นโซ่ 1 โซ่ 2 แล้วก็โซ่ 3 ลายนี้จะมีทั้งหมด 2 แถวนะคะ ก็คือถักวนไปค่ะ พอจบแถวที่ 2 ปุ๊บก็กลับมาลายที่ 1 ใหม่ โอเค โซ่ 3 เสร็จแล้วนะคะ เราก็จิ้มกลางห่วงโซ่แบบนี้เลย เกี่ยวลอดผ่านค่ะ ก็คือง่ายๆว่าเป็นการสับหว่างนั่นเอง นะคะก็พอขึ้นกลางเสร็จปุ๊บก็1 2 3แล้วก็จิ้มสับหว่าง ในแถวที่แล้วก็คือตรงกลางห่วงแบบนี้ใครจะจิ้มเข้าไปตรงกลางโซ่ก็ได้นะคะ ก็ต้องนับกันดีๆนะ มาถึงหลักสุดท้ายของแถวที่2นะคะเราก็จิ้มตรงกลางเหมือนเดิมค่ะ โซ่3แล้วก็มาถัก x ตรงกลางของห่วงหลักที่1นะจากนั้นแล้วก็โซ่1โซ่2พันหัวเข็มค่ะถักพอ1พอครึ่งคอนะคะไม่ใช่พอ1คอพอครึ่งคอก็คือการถักตัวทรีนั่นเองตรงตัว F ตัว X ค่ะ ถ้าพูดผิดไปบ้างก็ขออภัยนะคะให้เต็มสันเปียแบบนี้จากนั้นแล้วก็เกี่ยวลอดออกมาค่ะ ให้เขาพอลอดผ่านตรงนี้ได้นะ1 2 3พันหัวเข็มใหม่แล้วก็ลอด3ห่วงนี้ออกให้หมด โอเคขึ้นโซ่1กลับมาในแผงลายผังที่1โซ่1เสร็จแล้วหลักแรกนะคะเราก็ถักตัว X อึ๊บ แล้วก็ ลอดผ่านทีนี้เราก็ต้อง เอาให้เต็มเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ โซ่1โซ่2โซ่3ทีนี้หลายคนจะงงว่าแล้วจะยังไงต่อ ก็คือหลักเนี้ยเราเว้นจ้าหลักที่1เว้นเรามาจิ้มในหลักที่2เหมือนเดิมค่ะ ถักตัว x ตรงกลางของหลักที่2แล้วก็ถักโซ่ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่เขาสูงขึ้น
โอเคพอเราถักสูงขึ้นแล้วนะคะลายเขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ลายนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างก็ทำผ้าปูโต๊ะทำขอบ ชุดกระโปรงเสื้อผ้าต่างๆนะคะหรือผ้าพันคอหมวกอะไรก็ได้ค่ะที่ต้องการความโปร่งนะคะถ้าเน้นความละเอียดนะคะก็ใช้ไหมเส้นเล็กนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากเห็นลายชัดเจนนะคะก็จะพองๆนิดนึงก็จะใช้ไหมขนาด4พายอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ งานนะคะว่าจะเป็นลักษณะประเภทไหนอะไรยังไงนะก็ถ้าใครคิดว่า3โซ่มันเล็กไปนะคะก็เพิ่มเป็น5เป็น7หรือ9ก็แล้วแต่นะคะก็อย่าลืมว่าต้องหารแล้วให้ได้ลงตามจังหวะตามล็อกนะคะก็ถ้าผมว่าโซ่5ก็คือหาร5ลงโซ่7ก็หาร7โซ่9ก็หาร9ลงตัวนะแล้วก็อย่าลืมบวกอีก1โซ่เพื่อเป็นหลักเริ่มต้นแถวด้วยนะจ๊ะโอเคค่ะคลิปวันนี้ก็เป็นไกด์ไอเดียให้กับหลายคนนะคะมือใหม่หัดถักลายตะข่ายนั่นเองนะคะโอเคค่ะก็คงต้องไปกันก่อนแล้วส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงนั้นอย่าลืมติดตามด้วยนะคะกด subscribe like แชร์นะคะกดกระดิ่งกันไว้เราจะได้อัปเดตวิดีโอกันได้ตลอดๆนะคะวันนี้ก็ไปกันค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามบาย